สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ภูทับเบิกเหมือนเดิมครับเป็นวันที่สองของเราแล้ว นี่แก๊งของเราครับ มาเก้าคนครับ
หนูจะผลักเขาหรือเปล่าลูก
นั่งตุดปูดติดเป็ดเลย นี่ครับ
เดินไปเลย
ไอตัวนั้น เดินไปเอาเครื่องบินเครื่องบินล่วง
โอ้เข้าไปจนจะถึง
ไล่กระหล่ำครับไปดูกระหล่ำ อันนี้เป็นผักกาด เราอยู่ที่ไร่ลุงหังครับวันนี้ ผักกาด อืม มีกระหล่ำกระหล่ำยังไม่ห่อเลยครับ เล็กอยู่ กระหล่ำ อันนี้เราอยู่ตรงข้างล่าง เดี๋ยวเดินไปข้างบนดีกว่า
ใส่ข้างล่างไปดีกว่าข้างบน
อันนี้น่าจะเป็นหัว แครอทใช่ไหมป้ามด อันนี้น่าจะเป็นแครอทเล็กครับสวยๆเลยดูดิ เป็นสวน สวนแครอท
ไฟตกมากเลยนะเนี่ย
นี่ครับเป็นไร่กระหล่ำ ข้างบนนู้นก็เป็น
ไปอีกแล้ว
เต็นท์ครับ ที่พัก วันนี้ผมอยู่ บ้านนี่ครับอยู่เป็นหลัง แล้วก็มีเต็นท์อีกสองหลัง นี่ สวยๆครับไร่กระหล่ำ
เลยเหรอ
นี่แก๊งของเราครับ สองสองคนนี้โยนเครื่องบินอย่างเดียวเลยสองคนนี้ครับ <laughs> โอ้เครื่องบิน ติดอยู่กิ่งไม้เลยนู่นน่ะ นี่สองคู่นี้เขาจูจีกันอยู่ นี่จูจีไม่พอหอมแก้มกันด้วย ป้ามดคู่ป้ามดไปไหนเนี่ย คู่คู่หูคู่หูไปไหนคู่หูอ่ะ เออคู่หูมีผู้บ่าวแล้วด้วย คู่หูคู่หู
ตัวเองอยู่ไหนจ๊ะ
อืมคู่หูหาย นี่ครับบรรยากาศ โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายหมอกลงเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ดูใหม่ครับผม บรรยากาศที่ภูทับเบิกครับนี่ครับ